พี่น้องครับ คมชัดลึกอวอร์ดมื้อนี้ครับ อัปเดตคะแนนรวมทุกช่องทาง สาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม เอฟ ซี มีร้องมีเฮ แน่นอนสิเป็นจังไดไปชมในคลิปนี้นำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้กูสุขคนเนาะครับพี่น้องเนาะอยู่กับไอ้ทิศติดหมอลำกับรายการเว้าจาภาษาหมอลำตามภาษาสายหมอสายมวลคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับในช่วงอัปเดตคมชัดลึกอวอร์ดประจำสัปดาห์ในส่วนของวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะครับพี่น้องครับพี่น้องครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วครับเหลืออีก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีก สิบเอ็ด มือครับรวมมือนี่เป็น สิบสอง มือครับก็จะสิ้นสุดการโหวตสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดในสาขา ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับพี่น้องครับล่าสุดครับมื้อนี้ครับทางคมชัดลึกครับเพิ่นก็ได้มาไล่ครับผ่านทางเพจคมชัดลึกอวอร์ดนะครับพี่น้องครับโดยครับเพิ่นก็ได้ไล่แล้วครับแล้วก็ประกาศในส่วนของทั้งคะแนนหน้าบ้านและก็คะแนนหลังบ้านครับพี่น้องครับ คือเก่าครับพี่น้องครับคะแนนหน้าบ้านหลังบ้านคืออีกอย่างอธิบายจังสี่คือเก่าครับพี่น้องครับ การโหวตนี่ครับเพิ่นสิมีอยู่หาช่องทางเนาะครับก็สิเป็นทาง ไลน์ Shop ทาง เอส เอ็ม เอส ทางเพจทางต่อๆแล้วก็ทางเว็บไซต์ครับคะแนนหน้าบ้านก็คือคะแนนส่วนที่เป็นการโหวตฟรีที่เป็นการโหวตทางเพจต่อๆแล้วก็เว็บไซต์ครับอันนี้เพิ่นเรียกว่าคะแนนหน้าบ้านแล้วก็ส่วนคะแนนหลังบ้านนี่ครับก็สิเป็นการโหวตทาง ไลน์ Shop แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ครับจะเรียกว่าคะแนนหลังบ้านก็มีสองส่วนนะครับสรุปแล้วก็คือมีคะแนนในส่วนหน้าบ้านกับหลังบ้านซึ่งไลฟ์สดมื้อนี้ครับเพิ่นก็ได้มาประกาศทั้งสองส่วนเดี๋ยวผมสิอัปเดตพี่น้องครับใน คะแนนทั้งสองส่วนนี้แหละครับพี่น้องครับแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์กันอีกคือเก่าหลังจากอัปเดตคะแนนทั้งสองส่วนนี้แล้วครับพี่น้องครับมาเริ่มกันที่ครับพี่น้องครับมาเริ่มกันที่ในส่วนของคะแนนหน้าบ้านนะครับพี่น้องครับคะแนนคะแนนหน้าบ้านนี่ครับมื้อนี้ครับทางคมชัดลึกอวอร์ดครับเพิ่นก็ได้มาอัปเดตครับในส่วนของคะแนนหน้าบ้านโดยสรุปคะแนนหน้าบ้านที่เป็นการโหวตทางเพจทางต่อต่อและก็ทางเว็บไซต์นี่ครับ เป็น อันดับ ที่หนึ่งครับพี่น้องครับอันดับที่หนึ่งเป็นน้องไรอันกาดบัณฑิตยังเป็นน้องไรอันคือเก่าครับส่วนอันดับที่สองครับก็สิเป็นน้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอีหลาน้อยก็ยังอยู่อันดับที่สองคือเก่าครับนำสำหรับในส่วนของคะแนนหน้าบ้านครับก็ เป็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอยู่อันดับที่สองครับอันดับที่สามครับอันดับที่สามนี่ครับต้องบอกว่าอันดับมีการเปลี่ยนแปลงครับอันดับครับอันดับที่สามครับเป็นน้องคอปเตอร์วงศิลป์ครับขยับขึ้นมาจากอันดับที่สี่เป็นน้องยูริหล่นลงไปอยู่ในอันดับที่สี่แทนน้อง คอปเตอร์วงศิลป์ครับเพราะฉะนั้นอันดับที่สี่ก็คือน้องยูริ โตเกียวมิวสิกครับส่วนอันดับที่ห้าน้องนุกธนาดลอันดับที่หกน้องอาอายสกุณาพรครับพี่น้องครับในส่วนของคะแนนหน้าบ้านครับพี่น้องครับต่อมาครับพี่น้องครับต่อมาเป็นคะแนนในส่วนของคะแนนหลังบ้านครับสิให้พี่น้องครับไปฟังเสียงจากไลฟ์สดที่เพิ่นไลฟ์สดผ่านทางเพจคมชัดลึกอวอร์ดในมื้อนี้นำกันครับพี่น้องครับ
พี่โผล่ไหม
อุ้ยตายแล้วนี่นี่นี่แป๊บนึงฉันปั่นปั่นแฟนคลับคุณไลอันก่อน
เออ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 
นี่แฟนคลับคุณไลอันคะเขาบอกว่าอันดับหนึ่งกับพี่โผนะเรายังไงดีอะ
อืม เธอนี่บ้านนี่บ้านแม็กกี้บัตมาอยู่ในอยู่ในยูทูบ
ยังไงคะ เหรอ
ว่ะเออโอ้ยรถนะ
แล้วยังไงดีอะแล้ว
ผมหมวดหนุ่มกันกันกันไกลหนุ่มกันไกลไม่มีค่ะนะฮะ
ไม่ได้ตรงกันใกล้ๆค่ะโอเค
เออ
เออ
นะฮะอ่ะยังไงต่อคุณพี่
ไม่ก็คืออันเนี้ย พี่แอดมินนะคะคนสวยก็บอกว่ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมีการเซอร์ไพรส์ซึ่งอันดับหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนหน้าบ้านที่เราเห็น
ใช่
เอาเลยไหม
เอาเลยอันดับอันดับสามก่อน
อันดับสาม
อันดับสามกับกันห่างกี่เปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ก็ก็ก็ค่อนข้าง
ก็พอก็ยัง
อ่าพอเออได้
ยังได้อยู่
อืม
นะฮะแต่ก็ต้องเหนื่อยหน่อย
เขาคือ
ยูริโตเกียวมิวสิกอ่ะตรงตรงกับท็อปข้างหน้า
อ่า ใช่อายุริโตเกียวมิวสิกอันดับที่สาม
อย่าบอกว่า สลับกันนะ
ว้า
อันดับสองต้องเป็นของ
ไรไรอัน
ไรอัน
อันดับที่สองคุณไรอันได้อันดับที่สองนะคะทุกคน
อันดับสองกี่เปอร์เซ็นต์กับกับอันดับสามเปอร์เซ็นต์กับอันดับหนึ่ง
สามเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นอันดับหนึ่งไม่น่าจะพลาดก็คือ
อุ๋งอิงแอสบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพ ง
หลังบ้านอุ๋งอิงนำมากเลยนะคะแฟนแฟนแฟนๆไรอันต้องต้องเร่งมือแล้วนะเร่งเครื่องแล้ว
เออ จะบอกทุกคนอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ในส่วนของคะแนนทั้งหมดทุกคนเห็นไปแล้วว่าหน้าบ้านหลังบ้านมันเป็นผลคะแนนยังไงแต่ทีนี้เนี่ยพอเรามาตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ใช่
ในส่วนของหน้าบ้านคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะแล้วก็หลังบ้านทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นปุ๊บ
ใช่
คะแนนหลังบ้านบ้านใครนำสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นรับรางวัลก็คือสิทธิ์บ้านนั้นเยอะที่สุด
อ่ะเขาถามมาว่า
อืม ค่ะ
คะแนนห่างกันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเมื่อกี้เมื่อกี้
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์อุ๋งอิงกับไบอัน
กับไรอัน
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็คือไรอันอย่างที่สอง
เฮ้ยสามสามโอเคขอไป
เอา เอาใหม่เอาใหม่เรียงใหม่
อ่ะอุ๋งอิงกับไรอันสามเปอร์เซ็นต์นะฮะอุ๋งอิงกับยูริเจ็ดเปอร์เซ็นต์จ้ะอืม
ค่ะ อ่าก็คือหลังบ้านเนี่ยอุ๋งอิงได้ที่หนึ่งไรอันที่สอง
จ้า อืม
ใช่ไหมยูริที่สามอ่า
ใช่นะณตอนนี้นะ
ค่ะ
เด็กๆก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนี่คือเป็นการแค่ round up กับ recap กับผลงานที่ทุกคนสะสมเข้ามานะฮะเพราะยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายคือเราจะไปรู้กันจริงๆคือวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ใช่ใช่ ใช่
แต่ก่อนจะไปรู้กันนั้นเนี่ยเราปิดโหวตนะฮะวันที่สี่พฤษภาคมนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออเหลือเวลาอีกแค่สิบสองวันรวมวันนี้ฉะนั้นปุ๊บรู้ผลแบบนี้แล้วว่าให้ทำการบ้านแล้วอยากจะให้
ใช่ค่ะ
คนที่เรารักขึ้นไปรับรางวัลอันทรงเกียรติทรงคุณค่าที่เราแบบตั้งใจมอบให้หรือเปล่า
คนที่เรารัก
นั่นอยู่ในมือของทุกคน
งั้นเราก็
พี่โคไหม
อุ้ยตายแล้วนี่นี่นี่แป๊บนึงฉันตัด
นี่นะครับพี่น้องครับก็เป็นคะแนนในส่วนของหลังบ้านเนาะก็จะสรุปได้ตามนี้ครับพี่น้องครับก็สรุปว่าอันดับหนึ่งครับอีลาน้อยอุ๋งอิงน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับอยู่ที่อันดับหนึ่งแล้วก็อันดับที่สองน้องไลอันกาดบัณฑิตแล้วก็อันดับที่สามน้องยูริโตเกียวมิวสิกต้องบอกว่าอีลาน้อยอุ๋งอิงมาแล้วครับขึ้นนำอันดับหนึ่งแล้วเป็นครั้งแรกครับหลังจากก่อนหน้านี้ก็สิเป็นน้อง ยูริครับน้องยูริโตเกียวมิวสิกเป็นคนนำอันดับหนึ่งละครั้งแรกจากการประกาศคะแนนหลังบ้านแล้วก็ต่อมาก็สิเป็นน้องไลอันขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งล่าสุดครับและล่าสุดกว่าณวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ครับก็สิเป็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอยู่อันดับที่หนึ่งในส่วนของคะแนนหลังบ้านครับ ซึ่งครับเมื่อเอาคะแนนทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านมาร่วมกันครับพี่น้องครับก็สิเป็นตามภาพนี้ที่พี่น้องเห็นครับ ครับและก็ในส่วนของหลังบ้านนี้ครับก็ต้องบอกว่าอันดับสองนี่ครับน้องไรอัน ห่างจากน้องอุ๋งอิ๋ง เพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็น้องยูริห่างจากน้องอุ๋งอิ๋ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับถ้าวิเคราะห์จากภาพนี้ครับ กะ สิวิเคราะห์ได้ว่า ในส่วนของคะแนนหน้าบ้านนี่ครับถือว่าเป็นน้ำหนักคะแนนเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคะแนนหลังบ้านที่เป็นภาพด้านขวามือนี่ครับคะแนนหลังบ้านนี่ครับมีน้ำหนักคะแนนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นครับ คนที่นำอันดับหนึ่งในส่วนของหลังบ้านก็จะถือว่า เป็นผู้ที่มีโอกาสได้รับรางวัลหรือคะแนนรวมสูงสุดณตอนนี้ณวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ครับพี่น้องครับนั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่มีโอกาสมากที่สุด ที่จะเป็นผู้ที่นำอันดับหนึ่งของคะแนนรวมและก็ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมณวันที่ ยี่สิบสาม นี้ครับพี่น้องครับแล้วก็รองลงมาก็สิเป็นน้อง ไรอันกาดบัณฑิตครับซึ่งตอนนี้ก็คะแนนห่างกันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ และก็น้องไรอันครับก็ยังเป็นอันดับหนึ่งในส่วนของคะแนนหน้าบ้านที่เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกน้ำครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับสรุปครับพี่น้องครับสรุปให้พ่อแม่พี่น้อง อีกเทื่อนึงตามนี้ครับพี่น้องครับว่าอัปเดตคมชัดลึกอวอร์ดประจำสัปดาห์ณวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับพี่น้องครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นผู้ที่นำอันดับหนึ่งในสองช่องทางหลักซึ่งเป็นน้ำหนักคะแนนรวมถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นน้องอุ๋งอิ๋ง จึงน่าจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด สำหรับสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมมากที่สุดและก็รองลงมาที่จะลุ้นก็คือน้องไรอันกาดบัณฑิตครับซึ่งคะแนนต่างกันในส่วนของหลังบ้านอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้องไรอันยังเป็นผู้ที่นำอันดับหนึ่งในอีกสามช่องทางหน้าบ้านที่เป็นน้ำหนัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกคือกันครับพี่น้องครับก็ถือว่ายังสูสีกันสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งและก็น้องไรอันครับพี่น้องครับณวันที่ สิบแปด เมษายนนี้เนาะครับพี่น้องครับจังใดก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับถือว่าการโหวตยังไม่สิ้นสุดนะครับเพราะแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหกท่านก็ยังสามารถโหวตและเชียร์ให้ศิลปินของท่านทั้งหกท่านได้คือเก่าก็ยังมีสิทธิ์แซงกันได้ครับพี่น้องครับยังอยู่อีก สิบเอ็ดถึงสิบสอง มือครับรวมมือนี้ครับพี่น้องครับ และครับพี่น้องครับสำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งและก็ เอฟ ซี บอโจครับ เฮาทำดีแล้วครับพี่น้องครับ รวมแรงรวมใจกันอีกต่อไปซอยดันซอยเชียร์ให้มีการโหวตให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาอีกคือเก่าครับตอนนี้ขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับยังอีกสิบเอ็ด สิบสองมือครับกะซอยดันซอยแชร์ซอยกันเชียร์ให้มีการโหวตให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาหลายๆครับพี่น้องครับจะได้รับรางวัลอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับและสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ครับถ้าพ่อแม่พี่น้องถูกใจหรือว่าประทับใจหรือว่าชื่นชอบคลิปนี้ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องเชฟหนุ่มพาเพลิน JO ทู Official นำเด้อครับพี่น้องครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการเพลงวงการหมอลำแล้วก็ในช่วงนี้ก็สิอัปเดตคมชัดลึกอวอร์ดให้พี่น้องเรื่อยๆแบบถี่ๆแล้วก็วิเคราะห์ไปนำกันครับและครับพี่น้องครับจะได้ไม่พลาดความเพลิดเพลินไปกับอาทิตย์ติดหมอลำครับพี่น้องครับสวัสดีครับ